แล้วก็โอ้โหเก่ง เก่งมากเควิน ต่อเลย ตบแล้วก็ ต่อไป ตบแล้วก็อือหือเก่งมาก พร้อมไปก็เลยสองสองสองพูดว่าชู่ต่อสามอ่ะนิ้วสามนิ้วสาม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 พูดว่า
ชู ชู
ชู่ต่อสองสองสองพูดว่า พูดว่าชู่ต่อเปลี่ยนนิ้วเปลี่ยนนิ้วนิ้วสาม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 พูดว่า
ชู ชู
เก่งมากสองสองสองพูดว่า
นิ้วสองมา
ชู่แล้วก็สามสามสามพูดว่า
ชู
เก่งจังเลย โอเค วันนี้เอาสองรอบก่อน
ไม่ไม่ ไม่ไม่